สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาทำผัดกะเพราหมูสับนะครับ มาดูกันนะครับ ผมจะชอบทำหมูสับเองนะครับผมเพราะว่ามันจะได้รสชาติที่ กลมกล่อมกว่านะครับสับเรา สับได้ละเอียดกว่านะครับ ก็โขลกพริกนะครับ พริกกับกระเทียมนะครับ ใช้เป็นพริกที่ผัดนะครับ ผมใช้เป็นพริกแห้งนะครับ วันนี้ ก็โขลกด้วยครกหินนะครับ ครกหินเดี๋ยวก็มีแปะในลิงก์นะครับผมใครที่สนใจนะครับ ครกหิน โขลกละเอียดดีนะครับ แต่นี้ผมโขลกพอหยาบๆเพราะว่าเรามาผัดให้หอมนะครับ ก็ได้หมูสับกับพริกแกงแล้วครับผม เดี๋ยวไปผัดกันเลยนะครับ ตั้งกระทะนะครับ ติดแก๊ส นะครับ ใช้เป็นกระทะใบละ100นะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากตลาดนัดวันศุกร์นะครับ ก็หยอดน้ำมันลงนิดหน่อยนะครับ ให้ร้อน เดี๋ยวก็ เจียว น้ำมันให้ร้อน นะครับ เจียวน้ำมันให้ร้อน ระหว่างนี้ก็ เดี๋ยวเตรียม คนให้น้ำมันทั่วกระทะก่อนนะครับ ทั่วตูดกระทะนะครับ ก็ใส่พริกแกงพริกผัดนะครับ ลงไปผัดเลยนะครับ ผัดให้หอมก่อนครับผมยังไม่ได้ใส่หมูนะครับ คนคลุกคลิกเข้าไปนะครับ คนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยนะครับ ผมจะ เติมน้ำตามนิดหน่อยนะครับ เป็นน้ำต้มสุกนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำนะครับ นี่คือกระบอกเก็บน้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆใครที่ อยากได้น้ำร้อนนะครับ ไม่ต้องเสียบปลั๊กทั้งวันนะครับ แล้วก็มาปรุงรสกันเลยนะครับ ใส่รสดีนะครับ ผมใส่ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ ซอสฝาเขียวนะครับ ประมาณครึ่งช้อนนะครับ ใส่เยอะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเค็มนะครับรสดีก็ใส่ประมาณครึ่งช้อน แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยครับ ใส่ผงนัวครับ อย่างละนิดนะครับ หมูนะครับจะไม่ชอบเค็มนะครับ ผมก็จะไม่ใส่เยอะนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเพิ่มรสชาติเพิ่มความหอมด้วยน้ำมันหอยอีกนิดหน่อยนะครับ ใส่ไปประมาณช้อนหนึ่งครับ แล้วก็ผัดให้สุกนะครับ เร่งไฟแรงจริงๆเร่งไฟแรงกว่านี้จะได้อร่อยนะครับผม ก็ผัดให้หมูสุกนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบกะเพรานะครับ ใช้ใบเป็นใบกะเพราม่วงนะครับ อันนี้ หอมๆเลยนะครับกะเพราบ้านปลูกเองนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับผัดกะเพรานะครับ ผัดให้หอมนะครับ เพิ่มความหอม เพิ่มความเผ็ดจัดจ้านนะครับของกะเพรา ขอคนอีกหน่อย ปิดแก๊ส แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยครับ ร้อนๆ อร่อยนะครับสูตรนี้ เข้มข้นพอดีเลย ลองทำดูนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ